อย่าเห็นแก่ตัว เจ้ารู้ดีว่าเจ้านำมันมาเพื่ออะไร เราพาคนของเรามาทุกคนมาเป็นพยานรู้ว่าเจ้าเอามันมาเพื่ออะไรไม่งั้นเจ้าถึงไม่เรียกเรามาหรอก
ถูกต้อง ถูกต้อง ตรงนี้ตัวลูกเองยอมรับ ว่านำมาเพื่อประสงค์กิจการสิ่งใด แต่เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาและวาระที่พระองค์ท่านจะประทับอยู่ณจุดนี้ ตัวของหม่อมฉันเองไม่เคยโลภหรือการอยากได้อะไรมาเป็นของส่วนตัว ครับเพคะ ฝ่าฟันอุปสรรคมาก็มากมายเพื่อแก้วลูกนี้ ที่จะให้หวนกลับคืนมาในวังคำชะโนด
แล้วจะเจ้าจะเอาไปไหนหลังจากนี้หลังจากวันนี้หลังจากวินาทีนี้
จะขอน้อมทูลเชิญไปประกอบพิธีที่ศาลาแก้วโกถวายดวงธรรม
เพื่อ เราอยากอยู่ที่นี่ ของของเราอยู่ที่นี่
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้
ทำไมในเมื่อเจ้าบอกว่าที่นี่มันคือของของเรา
ยังไม่ถึงการเวลาราชองค์การยังไม่มีการลงมา
ทุกคนจงฟังเหล่ามนุษย์ทั้งหลายจงฟังนี่คือแก้วของเรานางผู้นี้เป็นคนบอกว่าแก้วนี้คือของเรานางจะเอาไปวางไว้ที่อื่นนางจะเอามาเพื่ออะไรที่นี่คือของของเรา
ของเรานี่คือใคร ของเราคือของใคร
ของเราคือท่านพ่อและท่านปู่ เราไม่อยากจะพูดอะไรท่านมาท่านรู้ว่าท่านควรจะทำอะไรกับลูกแก้วลูกนี้ท่านเป็นคนพูดเองว่าของที่นี่ควรจะอยู่ที่นี่เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาไม่มีคำนั้นแล้วเพราะวันนี้มันคือเวลา ท่านจงรู้ไว้ไม่งั้นท่านจะไม่มาเจอเราเด็ดขาดเรามาอยู่ร่างนี้ร่างเราเด็กกว่าท่านเราขอให้ท่านจงรู้ไว้ ว่าสิ่งที่ท่านทำมันมีกุศลมากมายแต่ ท่านเอามันเข้ามาแล้วท่านต้องคืนที่เดิม
ยังไม่ถึงเวลา เพราะการที่ถึงเวลานะคะ ทุกๆคนไม่ใช่จะมาแค่ผู้หญิงคนนี้มาบอกถึงเวลา ทั้งหมดผู้ที่มีอำนาจทั้งหมดจะต้องมารวมกันก่อน แล้วถึงจะการน้อมนำทูลถวาย ไม่ใช่แค่ท่านมาบอกว่าถึงเวลาแล้วเรานำกลับ
เหล่ามนุษย์จงฟังไม่มีใครรู้ว่าใครคือของจริงใครคือของปลอมจริงไหม ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะรวมคนที่มีอำนาจทั้งหมดเพราะทุกคนต่างอวดอ้างว่าทุกคนมีอำนาจ
ถ้าเราไม่มีอำนาจเราคงไม่มีปัญญาไปหานำมา
ใช่ถ้าสรุปว่านี่มันคือของของท่าน
แต่ถ้าท่านเป็นของท่านท่านต้องไปหามา นี่คือกฎกติกา เพราะเราถูกส่งมาคือแบบนี้
เราไม่ได้บอกว่าเป็นของของเราแต่เราบอกว่าเราเป็นตัวแทนของที่นี่นี่ต้องไปอยู่ในข้างในนั้น
เข้าใจเพคะอยู่แล้ว แต่วาระนี้ยังทำหน้าที่ไม่สำเร็จ ถ้าท่านรู้ท่านจะต้องถามต่อไป แก้วลูกนี้จะต้องเดินทางไปไหน
สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้แก้วลูกนี้มีพลังถึงเวลาเขาจะกลับมาเองแล้วชีวิตของเจ้าจะได้รับสิ่งที่ควรจะทำ
แน่นอนเพคะ ชีวิตนี้ไม่เคยเสียดายเพราะอุทิศตัวตน
เราเสียเวลาที่จะมายืนกับท่าน เรามีคนของเราเราจะมาทำภารกิจของเราท่านเรียกเรามา
เรียกให้ท่านมา
ท่านจะทำยังไงทำทุกอย่างให้เสร็จ
ถามก่อนนะเพคะ ทั้งหมดทั้งมวล ไม่ได้มาเพื่อจะต้องแย่งชิงลูกแก้วแต่มาเพื่อว่าท่านบอกว่ากายผู้นี้เป็นกายสังขารและดวงจิตของพญายมราชเราถึงได้เอ่ยถ้าท่านไม่มีการผิดแบบนี้เราจะไม่ยุ่งกับใครเลย
เราก็จะไม่ยุ่งกับใครเหมือนกัน
และท่านเป็นจริงไหมล่ะเพคะ
ก็แล้วแต่คนจะตัดสินใจเพราะข้าไม่อยากจะพูดว่าข้าคือใคร
ถามว่า งั้นเชิญเพคะ
เราไปอยู่แล้วแต่เราขอบอกว่า
เพราะว่าท่านไม่ตอบท่านไม่ตอบว่าท่านคือกายจิตของใคร
งานนี้นะ ลูกแก้วมาที่นี่แล้วถ้ามันอยู่ที่นี่มันหายแน่นอนแล้วอีกอย่างถ้าเอากลับไปเขาไม่อยากกลับรอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เราไม่รู้เรามากันรอบสองแล้ว เสียดาย ข้างในเขาอยากได้ถ้ามีจิตจริงๆใครจะเข้าเข้าใครสักคนเลย
คืออะไรนะ
เข้าใครสักคนแล้วบอกเลยว่าลูกแก้วนี้ต้องอยู่ข้างในห้องนั้น ลูกแก้วนี้เป็นของที่นี่ อย่าเอากลับไปอย่าให้เราไปอยู่ที่อื่นอย่าเอาลูกแก้วไปอยู่ที่อื่น
ต้องไปเพคะเพราะหน้าที่หม่อมฉันยังไม่สำเร็จ
ให้เขาจัดการไปแล้วกันแต่เราบอกทุกคนแล้วทุกคนจงเป็นพยานให้เราแล้วกันเราทำหน้าที่ของเรา
ไป แม้กระทั่งถามว่าท่านเป็นกายจิตของยมราชจริงไหมท่านยังตอบไม่ได้เลย